สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนริสาคงแก้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับธุรกิจ สิบ คำค่ะ มีคำอะไรบ้างเอ่ย ไปดูกันได้เลยนะคะ ที่หนึ่งของเรานะคะคำว่า brand อีกอีกครั้งก่อนนะคะ brand ซึ่งหมายความว่าตรายี่ห้อค่ะ คำที่สองนะคะ contact อีกครั้งนะคะ contact แปลว่าการสื่อสารค่ะ ที่สามนะคะคำว่า package อีกครั้งนะคะ package แปลว่าบรรจุภัณฑ์ค่ะ คำที่สี่นะคะคำว่า benefit อีกครั้งนะคะ benefit แปลว่ากำไรค่ะ ที่ห้านะคะคำว่า refund อีกครั้งนะคะ refund แปลว่าชำระหนี้ค่ะ คำที่หกคำว่า showcase อีกครั้งนะคะ showcase หมายถึงตู้โชว์ค่ะ ที่เจ็ดค่ะคำว่า retail อีกครั้งนะคะ retail แปลว่าขายปลีกค่ะ คำว่า warehouse อีกครั้งนะคะ warehouse แปลว่าคลังสินค้าค่ะ นะคะคำว่า client อีกครั้งนะคะ client แปลว่าลูกค้าค่ะ แล้วก็มาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะคำที่สิบคือคำว่า campaign อีกครั้งนะคะ campaign แปลว่าโฆษณาค่ะสำหรับคำศัพท์ธุรกิจวันนี้ก็ครบทั้งสิบคำแล้วนะคะ